ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนนะทุกคนไล่ไปเลยนะอ่ะพี่ความมาร์คไล่ไปฝั่งนู้นนะมาฝั่งนู้นนะ ไปจ้าไล่ไปเลยจ้า อ่ะกล้องความมา Shopee Premium Thai Designer ครับวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีที่ได้เชิญชวนพวกเราเข้ามาในงาน
ครับผม
Shopee Premium นะครับแล้วก็ ดีใจมากที่ อุ้ย
เอ้ยอะไร
เราต้องบอกได้ดิเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องมาอีกเหมือนเดิมใช่ครับ
ใช่ครับก็ เรียกว่าต้องขอบคุณทางแบรนด์มากๆและขอบคุณทางดีไซเนอร์ทุกคนมากๆนะที่พวกเราสองคนได้เป็นส่วนหนึ่งของในงานนี้ด้วยเหมือนกันรู้สึกดีใจมาก
ครับ แล้วก็ขอบ
ปกติเราเป็นสายแฟร์สายช็อปอะไรรวมอยู่ในนี้หมดเลยไหมครับแฟชั่นด้วยช้อปปิ้งด้วย
ๆก็
เมื่อกี้เพิ่งนั่ง
อะไรพี่
ไม่
<laughs> เมื่อกี้
พร้อม
เมื่อกี้
เพิ่งนั่งกดดูยอดเงินช็อปออนไลน์ของเราว่าแบบยอดรวมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไหนก็
เป็นสมาชิกแพลตินัมเลยไหมคะตอนนี้พรีเมียม
อะไรนะครับ
ของพี่พร้อมนี่เรียกว่า
ของผมมาในถ้าใน Shopee เหรอผมเลขหกหลักอ่ะ
แพลตินัมใช่ไหมพี่พร้อมเป็น
ได้เป็นแสนๆแล้วฮะของพี่พร้อมของผมก็ตามมาอยู่ตามมาอยู่เหมือนกัน
หกหลักครับ ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นแบบทั้งสายแฟชั่นทั้งสายช้อปปิ้งมาก
ไม่เป็นโรค เรียกได้ว่าเป็นโรคบ้า
มีป้ายยากันไหมคะแบบพี่พร้อมเห็นอันนี้ส่งไปต่อให้แล้ว
โอ๊ย เมื่อกี้เพิ่งจะเปิดให้ผมดูเองว่าเขาซื้ออะไรไป
อ๋อ
แต่
เปิดใช่ก็ป้ายยากันบ้างบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเห็นมันสวยๆก็เราก็แบบไม่อยากเก็บไว้คนเดียวไงเราก็แบบอ่ะ
ใช่ครับ ประหยัดครับประหยัด ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากแชร์ให้ดู
ซื้อบ้างดิ
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ฝากหน่อยเนาะฝากสำหรับแบบ
ให้ฝากหน่อย
Shopee Premium Thai Designer
ช้อป ปี้
ครับก็ฝาก Shopee Premium ด้วยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้รวม Luxury Brand ต่างๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาซื้อแล้วสำหรับคนที่แบบเป็นนักช็อปออนไลน์เนี่ยก็อย่าพลาดนะครับกับ Shopee Premium นะครับ
ครับผม ใช่ครับแล้วก็ซึ่งจริงๆในงานเมื่อกี้นะครับผมเขาได้แจ้งมาว่าจริงๆแล้วสำหรับใครนะที่อยากได้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าเนี่ยจากของไทยดีไซเนอร์ทั้ง7แบรนด์เนี่ยก็สามารถดูในไลฟ์ได้เลยและสามารถกดซื้อได้เลยเหมือนกันตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นทั้งแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่เรียกได้ว่าง่ายสะดวกมากๆเลย
ในงาน ใช่ครับแล้วที่สำคัญเนี่ย7แบรนด์เนี่ยเป็น Exclusive หมดเลย
ใช่ครับเพราะว่าทำเพื่อร่วมกับของ Shopee Premium เลยนะครับก็พลาดไม่ได้จริงๆ
ใช่
ตอนนี้ก็งานคู่ก็เริ่มกลับมาเยอะไหมคะ
โหเรียกได้ว่า
<chuckles>
ถล่มทลาย
ถล่มทลายเนาะพี่
เรียก
อ่า
พร้อม
ก็
เรียกได้ว่า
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 ก็แน่น
อ้าวพู
หาคำพูดอยู่หาคำพูดอยู่
ดได้พูดได้พูดได้พูดได้
หาคำพูดอยู่
ๆครับ
บางเรื่องแหละครับพูดได้บางเรื่องแล้วก็สำหรับอย่างที่บอกไปครั้งที่แล้ว
ครับ
ซีรีส์ของพวกเราสามคนนะครับ
ใช่ <chuckles> ผมก็เรา 3คน
<laughs> มันสามคนจริงๆมันสามคนจริงๆครับก็
มัน 3คนจริงๆนะ
ถ้ารู้ scope คร่าวๆในตอนนี้ก็น่าจะถ่ายทำประมาณต้นปีหน้าครับ
ครับ
อืม
ใช่
ใช่แล้วก็เราจะได้เห็นกันเร็วๆเร็วๆนี้ แน่นอนครับใช่ครับแล้วก็นอกเหนือจาก
ใช่
scope ของการเป็นซีรีส์ฮะก็ยังมีงานคู่อีกหลายๆงานที่ว่าเรียกได้ว่ายิงยาวไปถึงสิ้นปี
ใช่
ก็รอติดตามกันดูเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยประกาศออกมาเรื่อยๆครับ
เฮ้ยคุณมีงานเดี่ยวบ้างหรือเปล่า
เออ
งานแบบ
เอออันนี้มี
มาร์คมีไหม
ผลงานเดี่ยวของคุณ
งานเดี่ยวไหมหรือ
งานเดี่ยวงานเดี่ยว
ด้วย
มีแต่งานคู่
กัน
ผลงานเดี่ยวก็มีครับก็จะมีเป็นส่วนของซีรีส์ครับก็
เออ บอกได้ยังบอกได้ยัง
ประมาณ 3-4 เรื่องนะฮะก็เรียกว่าแน่นๆตรงนี้ก็อาจจะต้อง ต่อสู้กับแรงนิดหนึ่ง
ใช่ครับก็ฝากติดตาม
ขอพี่พร้อม
ซีรีส์ของน้องมาร์คด้วยเพราะมีหลายเรื่องของผมในช่วงนี้จะเน้นเป็นด้านดนตรีซะมากกว่าครับแล้วก็เป็นด้านธุระส่วนตัวด้วยก็ดนตรีของผมเพลงนี้
ครับ อืม
อัดเสร็จไปแล้วเรียบร้อยครับก็
อืม
ถ้าไม่เกินคาดเดือนหน้าน่าจะได้รับชมรับฟังแล้วครับ ก็ฝากติดตามเพลงใหม่ของผมด้วย เพราะว่ามีspecial guest ที่ผมอยากจะร้องเพลงกับคนนี้มาด้วย
อืม
แล้วผมก็ดึงเข้ามาแล้ว
ครับ ครับผม
แต่เพลงคู่เราก็มีเนาะ
เพลงคู่เราก็มีเนาะแฟนข้าง
ใช่ครับ
ดี
เดียว
เพลงเดียว
ใช่ครับ
ยังไงครับพร้อมมาครับ
เอาจริงปะ พูดไปก็เจ็บช้ำอ่ะ
<chuckles> ทำไม
เออ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมพี่พร้อมเจ็บช้ำอะไร
ทำไมอะ
เจ็บเราเจ็บช้ำเรื่อง MV
อ๋อ
ไม่ก็อย่างที่เราเคยบอกไปแหละนะครับเป็นสิ่งที่จริงๆเราก็ทำด้วยความเต็มที่ที่สุดของเราแล้วนะครับ
แต่จริงๆครับ อืม
ก็ ไปสามารถรับชมรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแฟนข้างเดียว
ใช่ครับแฟนข้างเดียว
อย่างยอดวิวตอนนี้เป็นที่น่าพึงพอใจไหมคะที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ
เออจริง
ผมตั้งเป้าไว้ประมาณพันล้านล้านนะครับ
โอ้
เดี๋ยว
เอาล้อเล่น
ๆเอาเรียกได้ว่าสำหรับ
ล้อเล่นนะ
โห
ผมผมเรียกได้ว่า
ตาม 1 เดือน500,000กว่าวิวไปแล้ว
อยากแบบ feel แบบหนึ่งวันชนะหลวงพ่อคูณเลย
<chuckles> สำหรับผมผมรู้สึกว่าเกินคาดจริงๆก็คือผมอาจจะก็มีหวังเล็กๆเล็กๆน้อยๆแหละแต่ก็รู้สึกได้ว่าทุกวันนี้คือมันเกินคาดมากๆจริงๆครับสำหรับที่แฟนๆคอย support เราทั้งสองคน
ใช่ก็สำหรับผมผมไม่ได้มองว่ายอดวิวเท่าไหร่หรอกผมแค่รู้สึกว่าพอเราทำไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ อืม อืม
คนเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะสื่อหรือว่าคนเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะทำมันจริงๆไหม
ใช่ ใช่ครับ
แค่นั้นผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วเพราะว่าผมตั้งใจทำแบบให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าถ้าคนฟังแล้วมีความสุขกับ
ใช่
ที่เราทำออกมา
อืม
โอเคนั่นคือ
เราคือเรา complete แล้ว
ใช่นั่นคือ achievement ของผม complete แล้ว
แสดงว่าเราก็อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆที่แบบว่าพูดถึงเพลงของเราเนาะ
อ๋อใช่ครับก็อ่านบ้างครับ
เรียกได้ว่าอ่านมาเลยครับใช่ครับมีทั้งแบบ Twitter ทั้งยูทูบคือจริงๆเราอ่านมาแบบว่า
เอ่อ ใช่ ก็ล่าสุดผมไปอ่านมาก็เขาถามว่าข้าวมันไก่ซื้อที่ไหนผมก็เลยบอกว่า
อืม
โอเค
จริงๆมันมีอันไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมกับคอมเมนต์ที่พูดถึงเพลงเราเนี้ย
เฮ้ยจริงๆจริงๆเขาจะบอกว่าแบบมีเสียงผมพี่พร้อมคล้ายกันเลย MV น่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือที่แบบเราอ่านเรารู้สึกว่าพอเราได้พลังบวกกลับมาอย่างเงี้ยเราก็จะมีแรงในการที่แบบว่าอยากจะทำผลงานต่อๆไปให้กับแฟนๆด้วยเหมือนกัน
แบบนี้ก็มีลุ้นซิงเกิลคู่อีกปะ
อะไรนะครับ
ยังมีลุ้นซิงเกิลคู่อีกไหม
ซิงเกิลคู่จะมีไหมมีลุ้นไหมพี่พร้อม
อ๋ออันนี้คือพวกผมเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาหายใจนะครับในตอนนี้คือแบบ
ครับผม ก็ต้องรอติดตามดู
ใช่ครับก็ต้อง
เดี๋ยวรอติดตามดีกว่า
ด้วยความที่ว่าน้องเขาก็ scope เกี่ยวกับการแสดง
การแสดงเนาะ
ใช่ก็จะแน่นๆเป็น
เยอะของผมก็เป็น scope ธุระส่วนตัวกับเรื่องดนตรีเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยยังไม่ตรงกัน
เพลง เรื่องเพลง ใช่ครับ
เนื้อหาวง MV ยังไงมันเป็นแฟนข้างเดียวกันยังไงอะไรความมา เออที่สงสัยหลายคนก็อาจจะสงสัย
ฮะ ไม่จริงๆจริงๆเอาเราเฉลยเลยดีกว่า
เอออ่ะเฉลย
อา
มันมีสิ่งหนึ่งที่เราถูกบังคับให้ใส่ใน
จ้า
MV ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนใครที่แบบสังเกตใน MV จริงๆอ่ะอาจจะเห็นมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมลุกขึ้นมาแล้วผมก็มองกำไลตัวเอง
อืม อา
ซึ่งจริงๆแล้วใน MV อ่ะ ถ้าตอนแรกๆเลยอะมันจะมีกำไลแค่ผมใส่คนเดียว
ใช่
แล้วประมาณกลาง MV มาร์คมันจะใส่ด้วย
จะใส่ด้วย
แล้วตอนสุดท้ายผมตื่นมาผมมีกำไลสองอัน
อา
อะไร
ก็เท่ากับว่าแบบว่าเป็นแฟนแค่ข้างเดียว
เป็นแฟนข้างเดียวไงแต่ว่าแบบเขาก็จะทิ้งร่องรอยไว้ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยกลับมาชอบเราอีกไหม
มันเป็น keyword
เฮ้ยอาเป็น keyword เล็กๆครับ
keyword อะไร
keyword เล็กๆอ๋อ
ใช่ครับ
อีกเรื่องล่าสุดที่แบบว่าแฟนๆแตกตื่นกันที่มาร์คแชร์ภาพพร้อมขึ้น story
เอาพี่พร้อม
เออ
ทุกคนงง
อ๋อ
อยากรู้จริงๆ
แชร์ทำไมอ่ะ
แชร์อะไร
พี่พร้อมก็
อ๋อ
มันมีอะไรติดใจให้แชร์ขนาด
แชร์รูปเขาทำไมอ่ะ
ไม่
นั้น
สาเหตุที่มา
ก็คือ
มือมันไปโดนหรือยังไงคะตั้งใจ
ที่ไปเออเป็นไงฮะ
ของผมคือผู้จัดการเขาบอกมาครับ
อ๋อเหรอ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
<laughs> โยนโยนเหรอ
ไม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นว่าแบบ รูปภาพมันสวยมันสวยดีอะไรก็เลยแชร์ขึ้นเฉย ใช่ครับก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คือเราเห็นรูปนั้นเราก็ชอบก็เลย
น้องอาจจะชอบน้องอาจจะ
ใช่ผม
แชร์
ชอบถ่ายสไตล์อย่างนั้น
คือผมเรียกว่าอยากสนับสนุนด้วยไงอยากบอกว่าอยากให้คนเห็นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยช่วยแชร์ขึ้นมาด้วย
จ้ะ
ไม่มีนัยยะอะไรพิเศษเนาะ
แต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีนัยยะอะไรไม่มีนัยยะอะไร
ไม่มีอะไร
ธุรกิจครอบครัวอีกแล้ว
เออ หลายคนคิดลุ้นว่าหรือมันจะมีโปรเจกต์หรือมันจะมีอะไรไม่มีอะไรเลย
<laughs> ครับผม อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับแค่แชร์เฉยๆไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ
แล้วแฟนๆก็คืองงไงว่าแบบเอ๊ะต้องเลื่อนดูชื่อไอจีว่า
อ๋อ
เห็นมาละคิดมากคิดมากอีกแล้วคิดมากอีกแล้ว
ของใครกันแน่
แต่จริงๆไม่มีอะไรจริงคือผมแค่อยากกดแชร์เฉยเลย
คิดมากอีกแล้วคิดมากอีกแล้ว
แบบนี้ถ้าเห็นรูปอื่นๆแล้วถูกใจอีกก็แชร์อีกไหม
ก็อาจจะมีเรื่อยๆก็ต้องดูติดตามว่าจริงๆมันเป็นธุรกิจ
ครอบครัว
ครอบครัวเฉยไม่มีอะไรครับ
ครอบครัว support กัน support กัน
ใช่ support กัน support กันใช่ครับ
support กัน อ่า
อ่ะพร้อมเห็นบอกว่าที่บ้านน้ำท่วมด้วย
น้ำท่วมด้วยที่บ้านพอ
อะไร
ใช่
น้ำ
น้ำท่วมน้ำ
ไหมน้ำท่วม
น้ำ
น้ำ
ท่วม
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 เออ
ก็ตอนนี้น่าน้ำน่าจะลดแล้วมั้งครับแต่ว่าก็ถ้าในระดับของจังหวัดก็น่าจะท่วมเยอะอยู่ครับก็สำหรับคนที่ บ้านน้ำท่วมหรือว่ามีครอบครัวต่างจังหวัดที่น้ำท่วมนะครับก็ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้ำมามันจะมีทั้ง
ใช่ อืม
มีหลายอย่าง
สัตว์อะไรอย่างเงี้ยมีทั้งโรคอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตามข่าวแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวหรือว่าคนที่
มีพวกแบบเชื้อโรคต่างๆด้วย
โดนน้ำท่วมด้วยนะครับผมบอกเลยว่า
ครับก็อยากจะส่งกำลังใจให้
ใช่ครับอยากส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับส่วนผมเนี่ยส่ง
นะครับผม สู้ๆนะครับ
กระป๋องน้ำให้แม่ ไปวิทย์น้ำใช่
วิทย์นะ
บ้านเรานี่ท่วมเยอะ
วิทย์น้
เออท่วมเยอะไหม
ไหมเพราะมันระดับ
ำ
พอ
ไหน
น่าประมาณเข่าเลยอะพี่
อ๋อแบบมัน
อืม
เออ
เข้าถึงตัวบ้านอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เข้าครับมันเปิดประตูไม่ได้เป็นมันก็เลยเข้าไม่ได้
ก็คืออยู่แค่บริเวณ
ประตูบ้านมันล็อกไง
ก็อยู่บริเวณนอก
อยู่บริเวณรอบๆแต่ตอนนี้ตรงบริเวณบ้านเราก็คือแห้งหมดแล้วปะ
เปิด ใช่มันเข้าบ้านไม่ได้เพราะประตูมันล็อก น่าจะแห้งหมดเลยครับแม่น่าจะวิทย์ตั้งแต่ตี 5
ครับ
แต่ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเนาะ
ยังไม่ได้รับความเสียหายอะไร ส่วนมากก็จะมีรองเท้าแตะข้างหนึ่งหายไปลอยไปกับน้
อาจจะลอยไป
ลอยไปกับ
ำ
กับน้ำ
น้
ลอยไปกับน้ำ
อะไรที่อยู่หน้าบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ำอะไรอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตถ่ายรูปหน่อัยนะ
โอเคคร
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
บขอบคุณครับ มีสาม